แล้วเขาไม่ตีเหรอ
อี
เหรอผมเปิดตะแกรงหนึ่งบานทางซ้ายนะ
ไม่เหมือนเหมือนเหมือนเช็ดเลือดจะมั้งเช็ดเลือดเช็ดใกล้แล้วล่ะอีกนิดเดียว
ผมเปิดตะแกรงทางซ้ายนะแค่อันเดียวนะเปิดตะแกรงอันเดียวนะลงล่างเลย
เกิดขวามือ
ห้องกินข้าวห้องกินข้าวห้องกินข้าว
ผมอยู่หน้าบ้านผมอยู่หน้าบ้านผมผมหน้าบ้าน
เออ ข้างล่างมีตะปู
ผมเปิดหน้าบ้าน เปิดหน้าบ้าน
เอ้ยเบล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  เบลยาคำวะ
เบื่อแล้วว่าเปิดหน้าบ้านอย่างเปิดหน้าผีว่ะ
เออ
เฮ้ย
<laughs> ก็มาดิกูกู
แท่นข้างบน
ชอบ อันนี้ขาดอะไร อันนี้ตะปูให้
ผีไม่ได้มาซ้ายก่อนว่ะผีลงข้างล่างก่อนนะข้างล่าง
ใช่ใช่ตามผมอยู่เนี่ยไล่ผมอยู่ไล่ผมอยู่ มีไอ้คำด้วย วิ่งแบบ speed เจ็ตเทอร์โบสิบเก้า
ซ้ายเปิดหมดแล้ว ตรงกลางมีน้ำ
ชั้นสองต้องการตะปู
ไม่มีโปโต้ไม่มีโปโต้
ต้องหยุดเรตีให้ได้ ต้องหยุดในไร น้องมีไฟด้วยเหรอ ไฟที่ตาใต้ตาเหรอ
โอเคลงล่างต่อ
ในในเนื้อเรื่องคนนี้ป้าที่โดนน้ำร้อนสาดหน้าเนี่ย
น่าจะใช่นะธิดา
ที่อยู่ใน ในรูเวลาไปจอบดูแล้วมันจะมีงูอะไร ไอ้
แล้วเมื่อไหร่จะ
หายไปแล้ว
เหี้ยเอ้ย
มีใจ
หายไปแล้วหายไปแล้ว
วาร์ปวาร์ปมาข้างหน้าวาร์ปมาข้างหน้า
มากับน้อง
ว้าบว้าบ
อยู่กับน้อง
ตัวแทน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 
เอาเอามาตันแต่มันหลง ฝนมุดสิครับ มุดเตาไปโผล่ไหนอ่ะ
ก็โผล่ตรงกลาง
มันกูใช่ไหม
ขึ้นกลาง มดเตาแล้วก็ขึ้นกลางมาขึ้นกลางบน
โอ้ย
มีใส่ไม่มียัน
ลงล่างต่อครับลงล่างต่อครับ ว้า
จูอ่ะจูอ่ะจูตึงจูตึงี
อ กระโปรงเหียนมือนี่ไปเรียนแล้วบอ ไปฮอดโรงเรียนละบอนอหรือแม่นไปพ่อผู้ว่า
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นยาแถวนี้ไม่ใช่เหรออ๋อนั่นไงยาพี่ก้องไปใช้ยาไปใช้ยานู่นนู่นนู่น
นี่ไง ยายอยู่ตรงกลาง
ไหนไหน ไอ้ ขี่มอเตอร์ไซค์ย้ายอยู่ไหนวะนุ่นนุ่นนี่อยู่ไหนวะนุ่นนุ่น
นี่นี่เห็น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 ติ๊กว่าเห็นติ๊กว่า
บนกลางบนกลาง
เอาวิ่งวิ่งมาวิ่งมามุดลงมา มุดลงมาแล้วแล้วออกซ้ายนะมุดลงมาแล้วออกซ้ายนะ
เอา เอามูลงมาออกซ้าย
ไม่ได้แล้วออกขวานะออกขวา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 
ออกขวาออกขวา
ไม่ได้หยิบยา
ไอ้เชี่ยเออไม่ได้หยิบยาไปด้วยวาร์ปวาร์ปวาร์ป
วับวับวับ
อ้าวแล้วมันบอกว่ายาอยู่ตรงนั้น
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา มามาหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านมาหน้าบ้าน
เข้าไปหน้าบ้านเข้าไปหน้าบ้านเข้าไปหน้าบ้านรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
โอ้ตายแล้วเราตายแล้วกูจะตายแล้ว
ไปหยิบยา เชี่ยเชี่ยไม่ทันนี้ไม่ทันตาย
อ้า
สวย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  จูได้ดีจูได้ดีจูได้ดี อุ้ยฆาตกรต่อเนื่อง
โอ้ย ต่อเนื่องเสียงนอก
ฆาตกรต้นเนือง
เสียงนอกต่อเนื่อง กูไม่น่าพูดเปิดหน้าผีเลยแม่งเอากูยันตาย
เอาวิญญาณไปชุบได้มาล่อมาหน้าบ้านแล้ว
เอากูยันตายเลย มันเอาตีนแมวตีหน้าด้วยเมื่อกี้
อยู่ห้องกินข้าวแล้วอยู่ห้องกินข้าวแล้วจุกให้
นี่เนี่ย
มาหาทูบหน่อย
มาสามกลางบ้านมาสามอุ๊ยมันมาหาผม
ผมอยากเสนอนะจีเอ็มนะ
ออกมันวาร์ป
ผมอยากเสนอนะไอแอร์ skin น่ะ skin น่ะเชื่อผมขายได้แน่นอน จี เอ็ม
กินอะไรฮะ
skin เบลอะ เปลี่ยนมีดเป็นรองเท้าช้างดาว จริงขายได้ชัวร์ผมพูดแล้วทำเลยผมไม่ไม่ไม่กลัวลิขสิทธิ์อะไรนะทำไปเลย เชื่อผมเป็น item rare
เจอ ทูบไหมเจอทูบไหม
แล้วเสียงแล้วเสียงตบดังเพี้ย
สีแดง
ได้ทูบแล้ว
ใช่ไหม
เออแล้วแปะแปะโอ้ยบอกเลยขายดี จริงไม่มีใครคิดจะอะไรนะ
เยอะ
ได้ทูบแล้วได้ทูบแล้ว
หายา
ไปปักซ้าย
เพราะผมอยู่เพราะผมตีของตกตีของตก
หายา หมัดสามหมัดสามอยู่หมัดสามอยู่ใต้ดินห้องไอ้นี่นะ
ได้
ห้องห้องผ่าตัด
หายาก่อนหายาก่อน
ผมหายาอยู่
ทูบไปปักซ้ายทูบไปปักซ้าย
ไม่มียาอยู่
ยาอยู่กลางบ้านยาอยู่กลางบ้านสองหลอดเลยพี่ก้องอยู่ไหนอะ
ผมมาห้องสมุดใครกำลังไล่กันอยู่ห้องสมุดกันไม่รู้
อ๋อเนี่ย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 
ตีของตกแล้วใช้ของไม่ได้ด้วย
ทูบอยู่ไหนวะ
เอาเอาเอา
ทูบปักแล้วปักแล้ว
โอเคโอเคมาสด
มาร์คพี่ทั้งสองเครื่องเลยนะมาร์ค
เบบี้
ให้นานให้นาน
มาร์คโสดอยู่สี่คนโสดอยู่สี่คนแป๊บนึงแป๊บนึง
มีสามมีสาม
เออ
โอ้โหเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไปเถอะ
มาแน่เลยมันมัน warp มาแน่เลย
แยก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 อย่าใกล้กันอย่าใกล้กันแยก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 
มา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 
อะไรใคร
ไล่ผมไล่ผมผมมาข้างหลัง
เดี๋ยวผม ผมสู่หยวนให้ นะ จี เอ็ม นะช้างดาวนะ เชื่อผม เขาดูอยู่แน่ๆดูอย่างน้อยก็ต้องดูสักช่องหนึ่งแหละกูว่า รองเท้าแตะตีหน้าแปะแปะแปะ
อยู่กับผมอยู่กับผมผมจุกให้ผมจุกให้
แล้วมันจะเป็นยังไงรู้ไหมมันจะทำให้คนเล่นฆาตกรเยอะขึ้นเว้ย
โอ้เดี๋ยว ประตูห้องเด็กข้าวหายไปหมดวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เก้าเก้าเก้าไว้ก่อนนะเดี๋ยวชุบก่อน
เก้าเก้าแล้วเก้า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 อยู่
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยอย่าถามเรื่องประตูผมใช้ไปหมดแล้ว
มีคนเดียวเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้กูวนไปยังมีครบเลย
ชุบตามมาชุบตามมา ก็ว่าอยู่ใช่ไหมว่าทำไมจูได้สองแผ่น จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วโอเค ติดเลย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 
อ้าวผมไม่ได้อยู่ อยู่ด้านบนนะอยู่ด้านบนระเบียงมีไอ้นี่นะหมัดนะบนระเบียงตรงกล่อง
ทีวี ติดเลยติดดีติดดี
ติดกำลังติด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 
ติดกูจะแตกกันนะ
ติดแล้ว
เออไม่ติดแตกนะไม่ติดแตกนะ
โอ้ยังไงกูแตกพอดีเลย
อะไรวะ
อ้าว
บอกให้รอแค่นไปไหนไปไหนก็
มันไม่เด้งเหรอเมื่อกี้
warp ต่อ warp ต่อแล้ว
วาร์ปมานี่ไง
warp ต่อแล้ว warp ต่อแล้ว ลงมาชุบคนหนึ่งลงชุบคนหนึ่ง
มามานี่มา
พันเลยพันเลยนะสายสิญจน์น่ะ
ลองดู
เออทำได้ทำก่อนทำได้ทำก่อน
พี่รามอยู่ไหนวะไปไปชุบก่อนไปชุบก่อนเดี๋ยวมาร์คจะไปชุบผมไปชุบผมไปชุบเอง
พี่ก้องมาชุบเลยไอ้มาร์คไอ้มาร์คไอ้มาร์คมันโดนเลยนะมันโดน
ตามผม
ไอ้ประคำอยู่นี่ประคำอยู่ตรงศพพี่แรม
ฆ่าแก ไอ้มาร์คฉีกไอ้มาร์คฉีกฉีกได้ฉีกได้ฉีก
ไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว ผมไปแล้ว
พี่แรมกูหาผ้าไม่เจอ
ไปโดดไหนโดดลงมาตรงกลาง
ผมโดด
ซ้ายมือมีซ้ายมือซ้ายมือ
กำลังกลับไปกลางกำลังกลับไปกลางกำลังกลับไปกลาง
เออ
ชูยุบชุบอยู่
หยิบหยิบยาไปหยิบยาไป
ไหนยาวะอ๋อไม่ทันแล้วผิดทาง
เบื่อผีแล้วเว้ย
มาแล้วเออตีผมแล้ว
แม่งเอ้ย เหนื่อยเหนื่อยกูมุด มุดดิ
มุดได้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 
แล้วหยิบยาไม่ติดโอ้โห กูตาย
โดไปฆ่ามัน
ฆาตกรต่อเนื่องฆาตกรต่อเนื่องว้ามากูป่ะนะ
กูได้เลย กูแน่เลยกูแน่เลย
ยังไม่วับยังไม่วับยังไม่วับ
พี่ขวด พี่ขวดตรงกลางพี่ขวดตรงกลางตรงกลางมีหมัดเอาหมัดมาให้
วางไว้วางไว้
ยาอยู่ที่เดิมนะพี่แรม
เฮ้ยผีลงมาข้างล่างผีลงมาข้างล่าง กำลังขึ้นบนกำลังขึ้นกลางกำลังขึ้นกลางขึ้นกลางขึ้นกลาง
ยาอยู่ตรง
พี่ก้องถือไว้
กลางขึ้นกลางขึ้นกลาง
อุ้ยยายายาอีกแล้วยาอีกแล้ว หวดหวดหวดเด้
โอ้ย
หวดเด้หวดเด้หวดเด้
เออ
อืม
หมดเอง
อืม
หวดเด้หวดเด้
อืม
ไม่เอายาไปอ่ะพี่แรมไม่เอายาไปแล้วยืนดูทำไม
กำลังขึ้นบนกำลังขึ้นบนขึ้นบนกลางอย่าบอกกูอย่าบอกกู
หมดได้ของ ขึ้นมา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  ขึ้นมาเลย
ไม่มีของไม่มีของ
อันนี้นี่นี่ไม้ไหวไม้ไหวนี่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 ไม้ไหวไม้ไหว
ไม่มาไม่มามัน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 ไม่มา
เอายาไปเอายาไปยายาเติมยา
โอเคโอเค
มันไม่มา
เติมยา
โอเคโอเคโอเค
มันไม่มามันไม่มา
มันบาดเจ็บมันสาหัสมันสาหัส
ผมผมผมจะล่อลวงมันผมผมกิ่งตอนบาดเจ็บไปแล้ว
เออ มัน
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันแหน
อ่าแน
ยืนยืนยืนขึ้นมา
แหน
เออ่
ไปมามาเดี๋ยวแทงให้แทงให้มาเดี๋ยวแทงให้แทงให้
แหน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมล้อมไปแล้วพี่
อยากเปิดหน้าผีว่ะอยากเปิดหน้าผีว่ะอยากเปิดหน้าผี
เอ อเอาเลยมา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 โอ้ยเหี้ยตีของตก
อ่ามามาดิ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 อุ้ยอุ้ย
เออดักอยู่ดักอยู่ดักอยู่
ดัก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  ดักทางลงดักทางโดดดักทางโดดโดดโดด
เปิดหน้า
มันโดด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 
โดดโดด
เออเดี๋ยวไปดักหน้าบ้านดักหน้าบ้าน
ต้องโดดต้องโดด
ตามกูตาม
ซ้ายซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
ซ้าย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 
มาแล้ว
ไม่เข้าไม่เข้าบ้านว่ะลงล่างลงล่างเฮ้ย
เอ้ยมันลงล่างไม่ทันไม่ทันไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กล้องมาก่อนพี่ก้องมาก่อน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 
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาหน้าบ้านนะมันมาหน้าบ้านนะมันมาหน้าบ้านมาหน้าบ้าน
มันมีเกาะแล้วมั้ง
ขอไอเทมขอไอเทมขอไอเทมก่อน
ใช่ใช่มันมีแล้วมันมีแล้วมันอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน มาแล้ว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 
เฮ้ยสายสิญจน์เปล่า ได้สายสิญจน์น่ะพันพันทางซ้ายนะ
พี่แหลมพี่แหลม พี่แหลมพี่แหลมมันเอาดอกมันเอาดอก
<laughs>
แม่ รู้ดีนะมึงเนี่ย
เจ็บแล้ว
เอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดเปิดไอ้นี่มันนึงนะ
ไปไล่ไป ไล่มัน
เปิดกล่องมันนึงนะ
เจ็บแล้วมาสุดท้ายแล้ว
ไอที่พี่แหลมมันใช่ไหนกูเตือนอย่าบังกู
ได้แล้วได้แล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
อยู่ไหนวะ
มาเด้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 อยู่หน้าบ้านอยู่
ไปไหนละไปไหนละไปไหนละ
โดดรู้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 หน้าบ้าน
นะไอ้ไม่ให้ไม่ ข้างบนข้างบนกำลังจะกำลังจะโดดไปเหี้ยโดดไม่ได้โดด
มามามาวิ่งมาเอา
ข้างบนข้างบนข้างบนวิ่งมารับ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 
ตี
ถ่ายเลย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 
ไปไหนมึงไปไหน มึงไปไหน ไปไหนเหี้ยหายหายไปไหน
ตุยตุยเลย
ตุ้ยเลยเหรอ
มาไม่ทันมาไม่ทัน
ไอคารู
ตายคา
มุดตายคารูเลย
ตายคาประตูมิติเลยเหรอ
เออ
นี่ไล่กูจังนะตอนแรกอะ เอามันไล่พี่ตั้งนานพี่ไม่ตายแต่ทำไมมันตายวะ
มันไม่มีประตูให้เล่นไง
พี่ไม่ได้ใช้ประตูเลยนะมาดู
เปิดครับ
live stream พี่ดิ
โอ้ โห
พี่บอกว่าพี่ใช้แต่พี่ไม่ได้ใช้จริงๆ